สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับตั้งแต่วันที่ 16นะครับถึง 30 กันยายนนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่แล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับว่าดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับในช่วง 15 วันตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพครับ จะมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนนะครับสลับไพ่ เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเลือกไพ่กันนะเราเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนละกันนะครับ เราจะดูกันครับว่า เกณฑ์การงานของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับมีดวงชะตาช่วงนี้เลยนะครับ15 วันตรงนี้ เป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวผมขอ จะเก็บไพ่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ตอนนี้ครับมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องของการงาน นะครับการงานนะครับตอนนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับจะต้องตอบว่าในช่วงนี้เลยนะถ้าท่านนะครับที่ทำงานประจำอยู่แล้วมีงานอยู่แล้วตอนนี้เกณฑ์การงานมีเกณฑ์ที่จะขยับขยาย นะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะเริ่มงานใหม่ นะครับ เริ่มงานใหม่หมายถึงว่าวันนี้เราเป็นพนักงานประจำอยู่กินเงินเดือนอยู่ก็อาจจะขยับแล้ว อยากจะมีงานส่วนตัวแล้วเริ่มมองหาโอกาสเริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆแล้ว นะครับแต่ว่าถ้า ท่านใดไม่ได้ ขยับหาโอกาสหาช่องทางเป็นงานส่วนตัวก็แสดงว่างานที่ทำอยู่ประจำช่วงนี้นะครับอาจจะมีงานที่เยอะขึ้นนะครับ มีงานที่มากขึ้นอาจจะควบตำแหน่งควบหน้าที่ก็ได้นะครับและงานช่วยแต่ว่ายังเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดใช้ความรอบคอบในการทำงานด้วยนะครับงานที่ทำในช่วงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาเพิ่มครับ เพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะสำเร็จไหมสำเร็จครับดีไหมดีครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานมากกว่าปกตินะครับอาจเกิดจากความล่าช้าของเอกสารก็ได้หรือว่าการตรวจสอบบ่อยการตรวจทานเยอะก็ได้นะครับแต่ภาพรวมครับในเกณฑ์ดวงชะตาของท่านเกิดในวันจันทร์นะครับแต่ว่าการงานยังดีอยู่แต่ว่านะครับถ้าท่านที่กำลังรองานอยู่ มองหางานอยู่นะครับช่วง15วันนี้นะครับมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ได้โอกาสดีๆนะครับได้เซ็นสัญญาได้เริ่มงาน นะครับโดยอาจจะมีการช่วยเหลือด้วยนะครับ จากผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตก็ได้อาจจะมีการแนะนำชักจูงชักชวนไป หรือมาบอกให้เราได้ไปทำงาน มาชวนไปทำงานนะครับก็จะเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีอยู่ครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ15วันนี้การงานเสร็จแล้วมาดูการเงินกันครับ การเงินของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับดูสินะครับว่าเกณฑ์การเงินจะเป็นไงบ้างการงานดีแล้วการเงินล่ะครับเป็นไงบ้าง การเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้เลยนะครับเป็นลักษณะของเงินที่จะมีเข้ามาแต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะนะครับถ้าวันนี้ถ้าทำการค้าการขายก็ต่อว่ามีเข้ามานะครับเป็นเงินที่เข้ามาในทุกๆวันนะครับแต่เพียงว่าอาจจะเป็นจำนวนที่ไม่มาก นะยังดีนะครับนะยังมีเข้ามาอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้านะครับถ้าท่านนะครับที่ทำงานประจำนะผมเรียกว่าตังอาจจะน้อยลงหรือเปล่านะครับอาจจะมีการ ถูกปรับถูกลดในส่วนที่เป็นรายได้เราลงหรือเปล่า นะครับก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับแต่ว่าการเงินต่อว่ายังโอเคอยู่เลยนะครับยังดีอยู่ นะครับแต่นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ติดขัด ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็แต่ว่าอาจจะมีช่องทางมีโอกาสที่ดีเข้ามาครับทำให้คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ผ่านปัญหาในช่วงนี้ไปได้ นะครับการเงินมาดูความรักกัน นะครับความรักครับของคนที่เกิดในวันจันทร์ดูสิครับว่าความรัก มีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับถ้าเรื่องของความรักผมเริ่มจากนะครูณัฏฐ์เริ่มจากท่านที่มีแฟนแล้วก่อนเลยนะครับถ้าท่านที่มีแฟนแล้วในช่วงนี้นะครับอาจจะดูไม่ค่อยหวานสักนิดนึง นะครับอาจทำให้คนวันจันทร์รู้สึกเป็นกังวลก็ได้รู้สึกคิดมากก็ได้นะครับเพราะอาจจะเป็นความที่ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่เพราะว่าทั้งตัวเราหรือคู่เราอาจจะทำงานเยอะอาจจะทำงานหนักคิดแต่เรื่องงาน นะครับจนความหวานอาจจะลดน้อยลงไป นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่โสดอยู่นะครับอาจจะต้องบอกว่าอาจต้องเติมนะครับอาจต้องเติมอาจต้องเพิ่มความหวานสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะความเก่งความแกร่งของคนที่เกิดในวันจันทร์หรือว่าความกลัวความผิดหวังก็ได้ทำให้คนวันจันทร์ยังคงลังเลอยู่กับเรื่องของความรัก นะครับต้องเติมความหวานถ้าอยากมีแฟนนะครับคนวันจันทร์นะแต่มีแฟนต้องเติมความรักอยู่นะครับแล้วก็ มีเกณฑ์นะครับจะได้เจอนะครับจะได้เจอจากการเดินทางนะครับไม่เป็นการเดินทางไปเที่ยวนะครับหรือว่าเกณฑ์เดินทางไปติดต่อไปทำงานนะครับก็จะเจอเรื่องของความรักนะครับกับการเดินทางที่ไปพบปะไปเจอกันนะครับคราวนี้เรื่องสุดท้ายครับเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับว่าสุขภาพของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับในช่วง15วันตรงนี้นะครับมีเกณฑ์ดวงชะตาที่ต้องระวังอะไรไหม นะครับดูสิครับว่าสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับแต่ว่าภาพรวมนะครับภาพรวมมันดูแข็งแรงดีอยู่นะครับดูแข็งแต่เพียงแต่ว่าสำหรับท่านนะครับที่มีโรคประจำตัวอยู่ นะครับหรือนะครับช่วงนี้ป่วย ไม่สบายที่ผ่านมานะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเป็นได้อีก นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่อาจจะยังไม่หายขาด นะครับอาจจะกลับมาได้อีกอาจจะเป็นได้อีก นะครับอย่างเช่น เคยไปกินยาไปหาหมอไว้อาทิตย์ที่แล้วคิดว่าหายแล้วอาทิตย์นี้กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ร้ายแรงนะครับแต่ว่ากลับมาอีกนะครับแล้วก็สำหรับท่านนะครับที่สุขภาพแข็งแรงนะครับคนก็เตือนเรื่องของระบบน้ำภายในร่างกายแล้วกันนะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับระบบน้ำก็ได้นะครับ คือระบบต่อมต่างๆระบบเลือดหรือว่าระบบของเหลว นะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์ที่อาจจะมีปัญหากับประจำเดือนก็ได้แต่มาน้อยมาเยอะมาแล้วปวดท้องก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแต่คนนั้นก็บอกเผื่อเอาไว้ครับจะได้ระวังและป้องกันกันเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณก็นะฝาก กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณณัฏฐ์ด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปของครูณัฏฐ์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ